ที่เคารพอย่างสูงยิ่งครับ สวัสดีอาจารย์ลิสา พี่เลี้ยง นักศึกษาครูสมาธิรุ่น 50 ที่มีบุญทุกท่านครับ สวัสดีครับ
รุ่น50
นักศึกษาครับ วันนี้ผม มีความยินดีที่ได้เป็นผู้นำเสนอการบรรยายหลักสูตร ผมสุรชานิกรมิตร จะได้มาบรรยายในหัวข้อ วิปัสสนา สิ่งที่ควรรู้เรื่องวิปัสสนา หนังสือหลักสูตรครูสมาธิเล่ม 3 หน้า 5 ถึงหน้า 3 ถึงหน้า 5 นักศึกษาครับ เนื้อหานี่มีทั้งหมด 4 เนื้อหาด้วยกัน เนื้อหาข้อที่ 1 ความหมายของวิปัสสนา เนื้อหาข้อที่ 2 หลักการดำเนินวิปัสสนา เนื้อหาที่ 3 แผนงานดำเนินวิปัสสนาให้ต่อเนื่อง เนื้อหาที่ 4 ผู้ควรทำวิปัสสนา นักศึกษาครับ นักศึกษาทราบไหมว่าความหมายของวิปัสสนาคืออะไร วิปัสสนาแปลว่า ความรู้แจ้งและเห็นจริง รู้ของจริงเช่น เห็นความไม่เที่ยงของร่างกาย ตาย ความตายเป็นของจริง เรายังไม่ตายเนี่ย เรายังไม่ยอมตาย จึงทบทวนกระแสของจริง หรือความไม่เที่ยง จึงต้องใช้วิปัสสนา นักศึกษาครับ คือความรู้แจ้งเห็นจริงของเราเนี่ย คือความไม่เที่ยงของร่างกายเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าวันเราเนี่ย แต่ก่อนสมัยก่อนเรายังเป็นเด็ก และทีนี้เราก็จะ อายุเรามากขึ้น ผมเราก็จะงอกขึ้น สังขารเราก็จะเหี่ยวขึ้น นี่คือความรู้แจ้งเห็นจริงของวิปัสสนา ดำเนินด้วยเหตุปัจจโย วิปัสสนาต่อ วิปัสสนาต้องเริ่มด้วยเหตุปัจจโยอันดับแรก เหตุปัจจโยคือเป็นเหตุปัจจัยทุกอย่างต้องเกิดมาแต่เหตุ ต้นเหตุของวิปัสสนา วิปัสสนาต้องรู้จริงว่าคนเนี่ยเกิดมาอย่างไร แก้ความเกิดตรงนี้ได้อย่างไร 2.2 ทำลายอวิชชา อวิชชาควบคุมกิเลส อวิชชาประกอบด้วยกิเลส3กองคือราคะ โทสะ โมหะ อวิชชาเป็นตัวปิดบงการควบคุมกิเลสสามตัว อวิชชาครอบงำบังคับให้เกิด คิดว่าดี ราคะเนี่ย ความกำหนดยินดีก็ดี ความโกรธด่า ผูกพยาบาทใครได้ก็ดี ความหลงมัวในสิ่งต่างๆก็ดี อวิชชาอยู่ในใจ กิเลสสามกองอยู่ตรงจิต ที่ไม่รู้เพราะอวิชชาปิด อวิชชาหนาจริงๆ ใครเป็นทาสของอวิชชา อวิชชาทำให้มนุษย์ตายแล้วเกิดต่อไปอีก อวิชชาควบคุมจิตตลอดจนกว่าจะทำวิปัสสนา ทำวิปัสสนาเมื่อใดก็เริ่มกำจัด อวิชชา อวิชชาเป็นตัวจริง เพียงพูดว่าทุกขัง อนิจจัง อนัตตา เป็นกริยา ตัวจริงๆอยู่ตรงอวิชชา หากอยู่ภายใต้การบงการของอวิชชา รู้ไม่ได้ อวิชชาแก้ไข อะไรแก้ไขอวิชชา คือการ เริ่มต้นด้วยวิปัสสนา ถ้าไม่รู้ไม่สามารถเข้าใจวิปัสสนาได้ พระพุทธเจ้าทรงกำจัดตรงนี้ออกไปก่อน นักศึกษาพอเข้าใจไหมครับ พอไม่เข้าใจไหมครับ
พอจะเข้าใจอยู่บ้างครับอาจารย์ เข้าใจว่า วิปัสสนานี่คือความรู้แจ้งเห็นจริง
ครับผม โอ้ สุดยอดครับถูกต้องครับ
นะครับแต่ว่า ถ้ามีญาณเข้าไปอีกมีความรู้เข้าไปลึกซึ้งเข้าไปอีกก็จะเห็นว่าทุกสรรพสิ่งนี่เป็น อนิจจังไม่เที่ยงนะครับมีความเป็นทุกข์แล้วก็มีความเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไร
ครับ
ประมาณนี้แหละครับอาจารย์
ครับ สุดยอดครับนักศึกษาครับ จิต เกิดกิเลส ก่อนจะเป็นวิปัสสนาต้องมีกำลังจิตให้เพียงพอ
เกิดกระแส
ถ้าจิตไม่ เกิดกระแส เจริญวิปัสสนาไม่ได้ เป็นการ นึก การนึกเป็นคำบริกรรมไม่เป็นวิปัสสนา สะสมพลังหลักเก็บไว้ชาติหนึ่งก็ถึงวิปัสสนาจนได้ เข้าใจไหมครับนักศึกษาครับ เข้าใจในข้อนี้ไหม ครับผม
ครับที่บอกว่า นึกบริกรรมแล้วไม่เป็นวิปัสสนาทำไมไม่เป็นนะครับอาจารย์ครับ อุ๊ยอาจารย์หรือว่าผมถามผิดก็ได้ครับ <laughs> คือ
คุณ สวน
พอบริกรรมแล้วไม่เป็นวิปัสสนา ใช่ไหมครับ
ขอ
ครับผม
อาจารย์ครับขออนุญาตอธิบายแทนอาจารย์ได้ไหมครับนี่
ครับ
ช่วงถาม
ครับครับได้ครับนักศึกษา
แลกเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ไหมครับ
ครับ
เชิญครับ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวช่วยตอบนะคะ
ครับผม
การบริกรรมไม่เป็นวิปัสสนา เพราะว่าบริกรรมไปเรื่อยๆก็ได้แต่สมาธิจะมาถึงอีกจุดหนึ่งนะคะ เช่นการที่จะเข้าสู่ฌานสองไม่มีคำบริกรรมแล้วนะคะ เราจะตั้งหลัก เป็นพระอาจารย์บอกว่า ในใจนั้นคำบริกรรมเพียงพอแล้ว ต่อไปนั้นไม่ใช้คำบริกรรมแล้ว นะคะ ยกเว้นจะเป็นเทคนิคของแต่ละคนนะคะ อย่างของดิฉันเนี่ยนะคะ ถ้าคำบริกรรมหมดไปแล้ว แล้วจิตว่างไปหมดเลย จะต้องหาที่ยึด เอาคำบริกรรมมาใช้อีกนะคะ นี่เป็นเทคนิคส่วนตัวนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วคำบริกรรมจะหายไปเมื่อฌานสองค่ะ ไม่ถึงวิปัสสนานะคะ อีกนิดนึงนะคะ ถ้าฌานสองกลับมาบริกรรมอีก พุทโธใหม่อีก มันจะย้อนกลับมาอยู่ที่ฌานหนึ่งอีกนะคะ
ฌานหนึ่ง
วนเวียนมันเป็นวงกลมอย่างนี้ 1 2 1 2 อยู่อย่างนี้ ฉะนั้นคำบริกรรมเมื่อควรเลิกมันจะเลิกเองโดยอัตโนมัตินะคะ ควรเลิกก็เลิกนะคะ
ครับ เกิดจุดพลังอำนาจการ จัดการกับอวิชชาได้เพียงไรอยู่ที่จุดพลังอำนาจเมื่อจุดพลังอำนาจเกิดขึ้นจะเกิดญาณ
เกิดฌานเกิดญาณ
อย่าง
จะเกิดญาณ
จะเกิดอะไร
หน่วยขยายของ ญาณ จุดพลังอำนาจพลังจิตสะสมจนเกิดหน่วยของญาณ วิปัสสนาคือหน่วยขยายของญาณ เป็นพลังเกิดจากปัญญา มีความรอบคอบ วิปัสสนา เอาญาณนี้ต่อสู้กับอวิชชา กลายเป็นอุปสงค์ กระแสจิต สำคัญมากในทุกๆหน่วยของญาณ ศรัทธา เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้ไม่เหลือวิสัย ในเชื่อในมรรคผลนิพพานว่าเป็นของจริง ถ้าพลังจิตถูกเติมอยู่เสมอๆในขณะที่ดำเนินวิปัสสนา ความต่อเนื่องจะเกิดขึ้นเองอัตโนมัตินักศึกษาครับทราบไหมครับ ว่าพลังจิตจะถูกเติมอยู่เสมอๆเนี่ยในขณะที่ดำเนินวิปัสสนาความต่อเนื่องจะเกิดขึ้นเองอัตโนมัติลองตอบนะครับ ทราบไหมครับ ครับถูกต้องครับนักศึกษาครับเก่งมากครับเก่งมาก วิริยะ นักศึกษาครับ คือความเพียร ถ้าเกิดความล้างานสำเร็จไม่ได้ ความเพียรเนี่ยต้องเกิดจากผลงาน ญาณวิปัสสนาคือผลงาน ความเพียรจะเกิดตามมา ต้องบึกบึนยิ่งไม่หวั่นเกรงความเพียรจึงต่อเนื่องได้ ครับผมนักศึกษาครับ
อาจารย์ครับแล้วเราจะคือผมทำไปแล้วนี่ปรากฏว่าความเพียรมันลดลงระหว่างทางนะครับ อยากจะต่อให้มันต่อเนื่องนี่ ทำยังไงครับอยากให้มันคงที่อะครับความเพียรได้ไหม
หลักสูตรพระอาจารย์หลวงพ่อ บอกเลยว่าขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำ
แสดงว่าอารมณ์ตอนนั้นคือขี้เกียจใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับถูกต้องครับเราต้องกลับ
สาธุ
สตินักศึกษาครับสติคือความระลึกได้ สติควบคุมให้อนิจจังอยู่ในใจให้ได้ ถ้าไม่มีสติจะกำหนดประคองอยู่กับใจไม่ได้เป็นไงครับข้อนี้นักศึกษาครับ เป็นไงครับ เนี่ยสติเนี่ยคือความระลึกได้เนี่ยสติควบคุมให้อนิจจังอยู่ในใจให้ได้ถ้าไม่มีสติจะกำหนดประคองอยู่กับใจไม่ได้นักศึกษาครับ ทราบไหมครับว่าเป็นยังไง ลอง
สติควบคุมให้อนิจจังอนิจจังคือความไม่เที่ยงใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วสติมันจะไปควบคุมความไม่เที่ยงให้อยู่ได้ยังไงครับอาจารย์
ต้องมี ต้องมีสมาธิมีพลังจิตมาก ต้องมีจิตที่แข็งแกร่ง ต้องมีพลังจิต อาจารย์ครับ
ครับผม
ต้อง ต้องทำสมาธิ สะสมพลังจิตให้ถึงจุดพลังอำนาจนะครับอาจารย์ถึงจะควบคุมจิตของเราแล้วก็ให้เกิดมีสติมีปัญญาได้นะครับ
ท่านอาจารย์ครับ ขอความกรุณาตอบนักศึกษาด้วยนะครับว่าเนี่ยสติควบคุมให้อนิจจังอยู่ในใจให้ได้ถ้าไม่มีสติจะกำหนดประคองอยู่กับใจไม่ได้นั่นหมายถึงยังไงครับท่านอาจารย์
ปกติสืบเนื่องจากคราวที่แล้วนะคะที่บอกว่าคิดถึงบ้านอยู่นะคะบริกรรมไปเรื่อยๆบังเอิญว่าจิตมันไปคิดถึงบ้าน จะถามว่าในขณะที่คิดถึงบ้านเรามีสติอยู่กับตัวไหมคะ มีไหมคะ
มีครับ
มันต้องมี นะคะมันต้องมีสติคุมที่อนิจจังอยู่ในใจให้ได้นี่แหละเขาบอกว่าต้องมีสติ อยู่อนิจจังแปลว่าอะไรคะ
ไม่เที่ยงครับ
ความไม่เที่ยง
อนิจจังคือความไม่เที่ยงฉะนั้นต้องมีสติอยู่กับตัวไม่ว่าจิตนั้นจะเป็นอย่างไรก็ตาม นะคะจิตจะอยู่กับคำบริกรรมหรือว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามสติต้องมีนะคะ แม้กระทั่งวิปัสสนาก็ต้องมีสติ พอจะเข้าใจไหมคะ
อ๋อพอจะเข้าใจแล้วครับอาจารย์ขอบคุณครับ
มีสติ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
สติต้องอยู่กับตัวเสมอ
อาจารย์ตอบให้ ต้องให้มีสติประคอง
สมาธิ
อยู่กับ
สมาธิเนี่ย
การทำ
คือความสงบ สมาธิเป็นกำลังที่ถูกต้องและดีที่สุด ต้องดำเนินทุกวิถีทางเพื่อสมาธิ ให้ต่อเนื่อง
ก็แสดงว่าเมื่อกี้เรามีสติแล้วพอมีสติได้ต่อเนื่องมันก็เลยทำให้เกิดความสงบเป็นสมาธิใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
นักศึกษาครับถูกต้องครับ
ครับ ต้องถามแบบนี้
เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ สติกับสมาธิต้องอยู่กับเราตลอดไม่ว่าจะมีคำบริกรรมหรือไม่ก็ตาม นะคะทั้งสองตัวนี้ต้องเช็คอยู่บ่อยๆนะคะว่ามีสติอยู่ไหมสมาธิคือจิตหรือความตั้งมั่นยังอยู่กับเราอยู่ไหมยังอยู่ที่ฐานจิตไหมต้องมีนะคะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ปัญญา หมายถึงญาณ ขณะจิตเข้าสู่จุดพลังอำนาจ กระแสจิตกลายเป็นธรรมจักษุ ญาณต้องมีธรรมจักษุให้เป็นวิปัสสนาญาณ จึงจะไม่เกิดการผิดพลาด ต้องอบรมปัญญาต่อเนื่อง แนะนำจิตให้ดำเนินวิปัสสนา แบบถูกตลอดไป ครับผม
ที่บอกว่าคุณสิริสมอธิบายไปตะกี้ที่บอกว่า ตาทิพย์ ตาทิพย์คือธรรมจักษุ นะคะธรรมจักษุตาทิพย์ไม่ใช่ว่ามองไปแล้วทะลุกำแพงไปได้ แต่ต้องมองเข้าไปในตัวเราเองนะคะแล้วมองเห็นสิ่งต่างๆในตัวของเราตัวนี้ถึงจะเรียกว่าตาทิพย์ในทางพระพุทธศาสนา หรือพระอาจารย์เรียกว่า DYR นะคะ
อือฮึ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ฐานะที่ควรเจริญวิปัสสนา การดำเนินงานของวิปัสสนาคือการทวนกระแสโลก จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทำชั้นสูง คือการละกิเลส แต่วิปัสสนาใช่ว่าจะเพียงเขียนเป็นตัวหนังสือ หรือเพียงทดลองทำ
อาจารย์ครับ
ครับผม
ผมเคยฟังครูบาอาจารย์ท่านพูดถึงการทวนกระแสโลกแต่ว่าผมยังไม่เข้าใจคำนี้ครับ
อาจารย์ครับ
ความสุขของทางโลกเป็นยังไงคะ
กิเลส
กิเลสสามกองนั่นแหละแต่เรากำลังละกิเลสนะคะวิปัสสนานี่คือการละกิเลสทวนกระแสโลกไหมคะ
เดินตามกิเลสครับ
นั่นแหละคือคำตอบค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณครับอาจารย์
แล้วอย่างถ้าสมมุติว่าอย่างผมเห็นอาจารย์ หล่ออย่างเงี้ยครับวันเนี้ยผมเห็นอาจารย์หล่อ แล้ว
เดี๋ยววิปัสสนาจะเห็นอาจารย์ยืนอยู่ที่โครงกระดูกโครงกระดูกยืนอยู่ทั้งหมดเลยนี่คือวิปัสสนาค่ะ
อ๋อนั่นคือทวนกระแสใช่ไหมครับ
ทวนกระแส
ค่ะนั่นคือทวนกระแส
เห็นตรงข้ามกับที่เราเห็นจริงใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
เราจะเห็นแต่ความจริงคุณสิริสมจะถามอะไรคะ
จะถามว่า ทวนกระแสโลกนี่หมายถึงว่าไม่เอาอะไรสักอย่าง ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์ว่าละหมด ที่ วิปัสสนาได้
แปด อาจารย์ครับ ท่านอาจารย์ครับ
สรุปการดำเนินวิปัสสนาคือการทวนกระแสโลก หลักการเริ่มต้นแห่งวิปัสสนาคือเหตุปัจจโย และการแก้ไขตัวอวิชชาโดยต้องมีจุดพลังอำนาจญาณมีพละห้าเป็นแผนงานของการดำเนิน วิปัสสนาตลอดไป
ยากนะเนี่ย